สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับแจ็คสเปโร่นะครับหรือเบนเจ้าเจ็ดทะเลนะครับบทบาทนักสู้พิเศษดันนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ8พลังโจมตีที่6นะครับผลจากทักษะอยู่ที่5แล้วก็ความยากอยู่ที่6นะครับ เบนก็ผมถือว่าเป็นตัวดันป้อมได้ดีตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่มีดีแค่ดันแน่นอนครับฆ่าคนก็ได้นะครับซึ่งเบนเนี่ยมีโอกาสที่จะฆ่า3ฆ่า4ฆ่า5ได้บ่อยกว่าฮีโร่ตัวอื่นด้วยซ้ำนะครับถ้าเล่นดีๆ ซึ่งเบนก็มี skin นะครับ เป็นแดกคิวล่านะครับ ก็ แพงสัตว์ครับ <laughs> รู้สึกจะ 1,089 เพชรนะครับอยากได้อยู่แต่มันแพงครับอันนี้ได้ skin ฟรี1วันมาก็เปลี่ยนจากดาบเป็นล่มนะครับแล้วก็มือที่เป็นก้ามปูก็เป็นปืนขาก็เป็นขาทองครับดูมีชาติตระกูลมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าจะบวกโจมตีกายภาพ8นะครับแต่เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมอีกทีหนึ่งว่าจะบวกโจมตีกายภาพหรือบวกเลือดนะครับเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาดูที่ทักษะติดตัวของเบนนะครับฉลามกัดนะครับหรือ skill แจ๊ะนะครับ <laughs> คือเวลา ดาบของเบนนะครับมีออร่าคลื่นน้ำหรือล่มเนี่ยมีออร่าคลื่นน้ำนะครับถ้าเดินเข้าไปตี creep นะครับมันจะมีเสียงดังแชะนะครับแล้วศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะโดน damage ไปด้วยแล้ว ความสามารถพิเศษตัวนี้จะเพิ่มความเสียหาย 60 ถึง 105% ซึ่งถือว่าโคตรแรงเลยครับตามเลเวลก็คือแจ๊ะไปทีนึงเนี่ยข้างหน้ามีสะดุ้งนะครับถ้าออกของคีด้วยนะ มาดูปืนก้ามปูนะครับก็เป็นการยิง กระสุนน้ำนะครับจากมือของเบนนะครับ ก็สร้างความเสียหาย330กายภาพนะครับ แล้วก็ศัตรูที่โดนตัวแรกเนี่ยก็คือจะโดนเต็มๆนะครับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงก็จะโดนความเสียหาย 50% แล้วก็จะลด speed ของศัตรูเนี่ย 60% นะครับแล้วก็ลดเกราะ 15% นาน2วิคือถ้ายิงจิ้วหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปแจ๊ะนี่เจ็บแน่นอน มาดู skill ที่2นะครับลำนะครับเป็นการวางถังเหล้าเพื่อ regen นะครับถ้าเป็น skin ดักคิวล่าก็จะเป็น ลูกฟักทองนะครับ ก็ regen เลือดตามเลเวลนะครับยิ่ง up เยอะขึ้นมันก็จะรีเร็วขึ้นนะครับสำหรับเบน มาดูกับ ulti นะครับเป็นการโจมตีทางอากาศนะครับก็เป็นเหมือน area นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับเป็นเรือถ้าเป็น skill skin ธรรมดาก็จะเป็นเรือนะครับแล้วก็วิ่งเป็นวงกลมวิ่งเข้าไปครับใครที่อยู่ในรัศมีวงกลมเนี่ยก็จะโดนทิ้งระเบิดใส่กระบาลนะครับซึ่ง skill เนี้ยมีความเสียหายกับป้อมด้วยครับปล่อยไถป้อมเนี่ยคือปล่อยพังป้อมได้เลยครับก็ป้อมก็จะโดนความเสียหาย 30% ของเบนนะครับ ซึ่งวันนี้ รอบที่แล้วเนี่ยเรารีวิวสายอีกสายหนึ่ง สายดันป้อมนะครับที่เป็นสาย cooldown แต่วันนี้เราจะไม่เล่น cooldown ครับ เราจะมาเล่นสายตัวนี้กันครับ สายแรงเน้นๆครับแรงโหดๆครับเมื่อวานลองดูแล้วว่า แจ๊ะทีหนึ่งนี่หัวทิ่มกันได้เลยครับมาดูครับก็ออกรองเท้าว่องไวนะครับแล้วก็ดาบทำลายล้างนะครับเคียวแห่งลาภนะครับแล้วก็วายุ แล้วก็วิญญาณสีโลหิตนะครับแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังจริงๆเนี่ย ดูดเลือดเนี่ยเราจะไม่ออกยังได้เลยนะเพราะว่าเบนมี skill เพิ่มเลือดอยู่แล้วไงมีถังเพิ่มเลือดแต่ก็ว่าออกมาก็มันก็ช่วยได้เยอะครับ เน็ตมีปัญหา จะรอดไหมวะกูนี่ แป๊บหนึ่งครับ โอ้ โยกเน็ตก่อนโยกเน็ตก่อน เดี๋ยวค่อยโยกกลับมาอีกทีหนึ่งครับ รี IP เน็ตใหม่แป๊บหนึ่งครับ อ่ะเข้าเกมเลยครับ ตอนนี้อยากได้แพนด้าครับ เล่นแล้ว ตลกดีครับสนุกสนุกครับเพราะว่า patch ใหม่นี่เปลี่ยนมาแพนด้าหมุนไวขึ้นนะครับ อย่าแย่งนะเว้ย ก็คงไม่มีใครแย่งหรอกเบนเป็นฮีโร่ที่ถูกลืมครับคนเล่นน้อยครับเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็นาตาเลียเห็นบ่อยๆนาตาเลียคากุระเอาแอลฟานะครับแล้วก็ อลูกาดนะครับ เนี่ยตัวหลักๆเลยครับบาร์มอนนะครับเห็นบ่อย เฟย่าอีกตัวหนึ่งนะครับ พวกนี้จะเป็นฮีโร่ที่คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ ชูก็อีกตัวหนึ่งครับ พี่ชูนะครับ ก็ใช้สั่นไหวนะครับสำหรับเบนรอบนี้เพราะว่าไม่ฟาร์มครับ สั่นไหวเอาไว้หนีเอาไว้กระโดดเข้าไปฟันด้วยครับใช้ได้หลายรูปแบบครับ เพราะเราเน้นตีแรงมาล้วนๆนะครับ ก็ดูของ2ชิ้นแรกก็รู้แล้วครับเปลี่ยนสลับเอาดูดเลือดไปไว้อันที่3เลย อันแรกใช้คิครับอันที่2ใช้เจาะเกาะครับถ้ายิงกระสุนไปแล้วกดเจาะอีกทีนึงนี่มีหลักพันแน่นอน ก็ฝั่งเรามีบูโน่นะครับมีไลลามีเบนมีแอลฟานะครับมีนาตาเลียอ้าว
Mobile Legends!
ชิปหายแล้วไม่ได้กด skin
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ไม่เป็นไรครับถ้าเกมนี้จบเร็วเดี๋ยวต่อให้เกมนึงครับ
Smash them! All troops deployed!
Is this how you want to get shot?
ออกรองเท้าก่อนดีกว่าครับ เพื่อความสบายใจครับ จริงๆจะออกของตีคีปด้วย ลืม <laughs> ง่ายๆเลยลืมครับ
Dodging is no use.
รีบยิงก่อนครับ ข้างบนมีแพนด้าครับ ฝั่งตรงข้ามมีคินนะครับมีซันนะครับมีอัลฟามีคากุระมี น้องหมีนะครับเนี่ย ครับตัวยอดฮิตเลยฝั่งตรงข้าม
Is this how you want to get shot?
Our turret is under attack.
แพนด้าแม่งบุกป้อมเลยครับ ได้ถังเหล้ามาแล้ว เดี๋ยวดู skill แจ๊ะนะครับว่าแพนด้าจะเจ็บแค่ไหนครับชาร์จก่อนครับชาร์จดาบก่อนนี่ชาร์จดาบมาแล้วครับแพนด้าแม่งหาย แจ๊ะ creep ก็ได้วะเนี่ยครับตัวหลังโดนด้วยเห็นปะ แล้วความแรงก็เพิ่มด้วยครับ เพิ่มความไวในการโจมตีก่อน เราสายดันป้อมครับ เจอซันกับแพนด้าครับถอยก่อนครับ อัพถังเหล้าปาไปหนึ่งแจ๊ะครับ ก็หามันไส้ครับ เราชาร์จดาบกายสิทธิ์ก่อนครับโอ้ฝั่งนู้นไม่ยอมดันครับนี่ครับดาบมาแล้วครับแจ๊ะครับสะดุ้ง อะไร เอาฟันนี่มาดิไม่หนีด้วยเอามาดิ มาดิฟันนี่เจ็บอะมา
Dodging is no use.
รีเจนเลือดเลยครับเราเนี่ยเจ็บครับ <laughs> แพนด้าครับ ฉึบครับหนึ่งดอก ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับเพราะเราเดี๋ยวเราได้เรือแล้วครับเรา ปล่อยอันติอย่างเดียวครับยัดป้อมเลยครับ
Target locked. Is this how you want to get shot?
หลายร้อยอยู่ครับอันตินี่ครับสกิดไปอีกหนึ่งดอก
First blood.
เอาดิครับวางถังยืนตีเลยครับ ได้รองเท้าแล้วครับเดี๋ยวออกของคีก่อนเลย250ยังไม่ซื้อครับข้ามมันไปก่อนครับ เบนขึ้นชื่อเรื่องไถอยู่แล้วครับถ้าตีไวหน่อยก็จะไถไวขึ้นครับ เอาซันไปตุ๋ยเซน จุ๊บว่าแล้วครับ ปั่นทำไมวะนี่เนี่ยยิงลูกบอลครับ3 2 1โหยังไม่ปล่อยดีกว่าครับปล่อยรอบนี้ได้น้อยครับ เดี๋ยวรอคลิปอีกชุดหนึ่งครับกดรีเจนเอามานาไว้ก่อนครับ แจ๊ะครับ
Is this how you want to get shot?
เราหลักๆเราต้องอัพถังเหล้าไว้ครับ เพราะ skill หนึ่งเราใช้น้อยกว่าอยู่แล้วครับ มาเลยครับแพนด้าแจ๊ะเข้าไปครับเจ็บครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเจ็บ มาดิ regen เลือดนะอ้าวโดดดิโดดดิครับอยู่ทำไมล่ะครับ
Dodging is no use.
เกือบชิบหายแล้วไง <laughs> ไอลิงแยกล่างมาแต่ไกลเลย อะไรลิง แจ๊ะนะเอาเดี๋ยวหูยดุ้งดุ้งโดนก็ไปหนึ่งแจ๊ะ เอาลิงวิ่งเหรอ อุ้ย อุ้ย
Don't be in a rush to die, kid.
touch screen touch screen กระตุกเชียแล้ว
Our turret is under attack.
วิ่งครับวิ่ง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  เกือบไม่รอด
Is this how you want to get shot?
ชิบหาย เดี๋ยวกลับข้างก่อนกลับข้างมือถือก่อน touch screen แม่งเป็นรอยอ่ะเล่นจน touch screen เป็นรอยแล้วแบบว่า มันก็เลยแบบฝืดๆอ่ะมันไม่ยอมเดินอ่ะ ต้องตีลังกากลับข้างก่อนครับ อยากให้เห็นรอย touch screen จริงๆคือเป็นรอยวงกลมเป็นแบบ เป็นวงกลมอ่ะแล้วก็เป็นเส้นๆรัวๆเลยอ่ะ เอายิงมันดิครับหนีทำไมล่ะครับหนีทำไมล่ะครับ หนีทำไมล่ะครับ ulti มีไหมครับสาดเข้าไปเลยครับ มานี่ครับ เดี๋ยวพี่ตั้งถังให้ครับ โง่อีก <laughs> ตั้งถังให้เสือกวิ่งหนีอีก ปวดใจชิบหายเลยอะไรมึงเอาเดินช้าฟันเนี่ยมากูฟันหมีเนี่ยแหละ ฟันแม่งทั้งลูกบอลเนี่ยแหละ มึงจะไปไหนแล้ว โหไลลาแม่งมึนว่ะ
Is this how you want to get shot?
แจ๊ะ regen กันครับจะปล่อยเรือได้อีกแล้วครับขินขินขินโดนโดนมาดิ เอาดิเอาดิแจ๊ะนะเอาแจ๊ะนะเอาดิกลัวที่ไหนอะ มาดิมา
This how you want to get shot?
เดี๋ยวก่อนมึง <laughs> เดี๋ยวกูมี item ก่อนมึง ป้อมเหลือ500แล้วครับเราถ่ายได้มาอีกรอบหนึ่งครับ โอ้ยกระโดดไม่ทัน โดนแพนด้าเหาะมาครับ ไอหมีบินมาครับ
Our turret is under attack.
ไม่เป็นไร เราใกล้ได้ป้อมแล้วครับเดี๋ยวเราทำ mission เราต่อครับ อ๋อ ได้มาครึ่งทางครับสำหรับของขาดอีกประมาณ
Your team destroyed a turret.
1,200 ครับ เดี๋ยววิ่งขึ้นไปถ่ายป้อมก่อน ไม่น่าจะนานครับเพราะว่าทีมดันอยู่ครับแพนด้านี่แม่งห้าวหาญมากแล้ว มาดักคีปกูเดี๋ยว ถ้ามึง
Our turret is under attack.
แจ๊ะตูดมันหนึ่งที ผมเห็นแล้วผมเห็นอะไรบางอย่างแล้ว
Is this how
ฟันเข้าไปดิเข้าไปดิฟันเข้าไปดิฟันเข้าไปดิฟันเข้าไปดิ แจ๊ะเข้าไปครับฟันแม่งทั้งเป็นลูกบอลนี่แหละ
Slain an enemy.
คลิปมาทีวะโอ้คลิป
Be in a rush to die, kid.
ไม่มี คลิปไม่มี ถ้าคลิปมีเมื่อกี้แจ๊ะไปนี่คินหัวทิ่มเหมือนกันครับ เดี๋ยวก่อนคินเดี๋ยวมึง
Slain the turtle.
สะสมความแค้นไว้ก่อนครับ
Killing spree.
ตอนนี้เรายังไม่มีไอเทมแรงพอที่จะแบบว่าหวดครับ ไปตีป้อมดีกว่าครับ
You destroyed a turret.
ได้แล้วครับ โคตรรำคาญคินเลยเนี่ย
Don't be in a rush to die, kid.
มาดิ ไม่มีกระโดดนะเว้ยโอ้แพนด้ามาครับหนีไปเซนดีกว่า น่าเบื่อไอ้พวกนี้นี่เราจะได้ดาบคีแล้วโอ้ยนาตาเลียมา เพื่อนมาครับ
Is this how you want to get shot?
ปล่อยเรือรบกระปกรเราไปแล้วหนึ่งแจ๊ะครับ หนึ่งแจ๊ะพอฟอร์คินครับ แพนด้าแม่งโดด
Rush to die, kid.
ไอลิงมาอีก รีเจนกันครับมานาเราเหลือน้อยครับ โอ้สามเลยอ่ะ
Is this how you want to get shot?
แจ๊ะครับแจ๊ะครับแจ๊ะแจ๊ะกับลิงนี่แหละครับแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ มาลิงลิงมาดิ ตีคีบกระจายหมดอ่ะ
Don't be in a rush to die.
You have been slain.
คากุระมาอีกตัวครับ
Your team destroyed a turret. Mega kill.
ออกของก่อนออกของก่อน เมื่อกี้ที่มีดูดเลือดนี่ยืนนิ่งเลยนะ ดูดเลือดยังไม่มีครับ วิ่งไปเซนครับ
Use.
เนี่ยดูเด็เดินขาขยเยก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 
Impossible.
เก็บโหดครับ สำหรับตัวนี้ครับ โอ้ อะรีเจนให้อบังหน่อยครับ อ้าวมันกลับอีก
How you want to get shot?
โอ้นาตาเลียไม่กลางดักครับไปกลางข้างหลัง ไม่เป็นไรครับเราทำหน้าที่ของเราครับแพนด้ามันกันอันติเราไม่ได้อยู่แล้วครับ เราไถใส่ป้อมครับ
Monster kill.
เจ็บครับ แม่งเอ้ย หาเงินก่อนแจ๊ะก่อน แจ๊ะ เว้ยตีนเยอะไปแล้ว ไอ้พวกนี้นี่ พลล่มครับเราเจอกับพลล่มครับ900นะครับคิ
Turtle resurrecting soon.
ใกล้ได้ดูดเลือดครับ เมาบัฟให้เบนดีกว่า ผมว่าเกมนี้น่าจะจบไวนะครับถ้าเราไปดันนะเดี๋ยวเราเอาบัฟก่อนเดี๋ยวเราไปดันต่อครับ ว่าทีมโหดครับ นาตาเลียกับอัลฟาได้อยู่ครับ ตั้งถังก่อนเฮ้ยทำไมพวกมึงนี่ไม่มีเยื่อใยกับถังกูเลยวะ ครับไถเข้าไปครับ
Don't be in a rush to die.
เจ็บ ครับ
Godlike. Your team destroyed a turret.
เอาดิ มา ไม่ได้กลัวตั้งถังเลยมา <laughs> เราสายดื้อ ครับ
Is this how you want to get shot?
โอ้คูลดาวตั้ง10อ่ะ ไอ้นี่ก็เก๋าจริง2นะเว้ย เอาโดนเอาตั้งถังให้มันจะวิ่งหนีอีกไหม เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอวะ แจ๊ะครับวิ่งเข้าไปแจ๊ะครับวิ่งเข้าไปแจ๊ะครับวิ่งเข้าไปแจ๊ะครับ
Kill.
Don't be in a rush to die, kid.
Triple kill.
หนักหน่วงครับ ตั้งถังก่อนครับตั้งถัง รีเจนให้เพื่อนก่อนครับ ขึ้นบ้านแล้ว
Is this how you
แจ๊ะครับคากุระ โอ้โหโดน
You have been slain.
เจ็บครับเจ็บ ไม่มีกระโดดด้วยสั่นไหวยังไม่มาครับกระโดดออกมาไม่ได้ เมื่อกี้เราซื้ออะไรไปเจาะเกาะ ซื้อข้ามของเลย คากุระนี่จับยากจริงครับขนาดอยู่ในแบบอย่างนี้ยังแบบว่าไอ้นี่ได้เลย
Initiate retreat.
ฝั่งนี้ลิงครับ
Dodging is no use.
ฝั่งนี้เจอลิงหวดครับ เดี๋ยวไปดันป้อมด้วยครับ ไปเดฟลิงด้วย อ้าว
Don't be in a rush to die, kid.
อุ้ยกระโดดทำไมวะกู แจ๊ะครับแจ๊ะ
Enemy double kill. Legendary.
แจ๊ะ
You have slain an enemy. Double kill.
You want to get shot?
ต้องบอกว่าดอกเมื่อกี้หลอนมากเสือกไปกดกระโดดเฉยเลยยังงงตัวเองอยู่เลยทำไปทำไมวะนะอยู่ๆกระโดดไปเฉยเลย ตั้งถังก่อนครับ
Don't be in a rush to die, kid.
เดินหน้าต่อไปครับ ปล่อยเลยครับเกียนครับ โดนไม่แรงครับถ้าปล่อยตอนเนี้ยแต่ว่าเคลียร์คีปครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปตีเองโอ้แพนด้ามาไปแล้ว 1,300อ่ะเบนอ่ะ
Legendary!
มาครับดูดเลือดก็มาครับ
Rush to die, kid.
ฟันเลยครับไม่มีใครมาเดฟฟันเลยครับเผลอ ฟันธรรมดาก็พอ
You destroyed a turret!
ครับ เราแรงนี่ เว้ย ลืมดูตีน เว้ย มาสิวะมา ฟันครับยังโหดเขาบอก อุ้ยคากุระว่ะ ผมแม่งสู้คากุระไม่ไหวว่ะแม่งโดดไปโดดมาหลบก่อน หลบตีนก่อน
Die, kid.
โอ้ยังเจ็บอ่ะ โอ้ย
You have been slain.
ลิงเน่าเหมือนกันครับ
An ally has slain the turtle.
เรียบร้อยครับ แลกกันไปครับสำหรับนาตาเลียกับคินนะครับ
An ally has slain Lord.
ออกอันนี้ก่อนครับ เราจะให้ดูความแรงของคิติคอลนะครับสำหรับเบน ข้างบนบวกกันมันเลย ทีมเราส่งหลอดครับมีโอกาสแตกครับฝั่งนู้นมัวแต่ไล่ฆ่านะครับ
Don't be in a rush to die, kid.
นี่ครับดูคีครับ เฉือนกันเน้นๆครับยิ่งติดออร่าดาบน้ำของมันเนี่ย ฟันทีมีดุ้งอ่ะ โอ้ไอ้ลิงครับ ไปนาตาเลียเราไปเล่นลิงกัน
Killing spree.
อ๋อเขาไปเล่นกลาง ครับ
Dodging is no use.
ผมนึกว่าเขาจะมาเล่นลิง เรือกระปากรไปแล้ว
Slain an enemy.
<laughs> โคตรโหดกระโดดฟันครับดอกนี้
Don't be in a rush to die, kid.
ตั้งตัวไม่ทันอ่ะ 1,800 แล้วครับ
Team destroyed a turret.
อ่ะ ให้นาตาเลียไปครับเรามีแล้วบัฟ น่าจะแตกครับซันไม่กลับมาเดฟด้วย ปล่อยเรือครับอ้าวปล่อยไปไหนวะ <laughs> โคตรร้อนเลย เรือมันไปล็อกป้อมล่างอยู่ครับ
Victory!
Victory นะครับ ได้ปะทะเงิน ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับส่วนใครจะเข้ากลุ่ม ML เหมือนเดิมครับก็พิมพ์ ML เข้ามาครับเดี๋ยวอัดคลิปใหม่ครับอันนี้ หยุดคลิปไว้แค่นี้ครับ <laughs> จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ